สวัสดีครับผมประมุขตันชาญชีวินชื่อเล่นชื่อเอกนะครับเป็นตัวแทนบริษัท BREWSTORE Thailand นะครับเราเป็นตัวแทนของ Talos ประเทศไทยตัวแทน distributor เกี่ยวกับอุปกรณ์เบียร์สดทุกชนิดนะครับทั้งระบบ สามารถติดตั้งบาร์ทางโรงแรมร้านอาหารที่ต้องการที่จะมีระบบเบียร์สดเป็นของตัวเองอยู่บนบาร์เราพร้อมติดตั้งครบวงจรออกแบบด้วยนะครับพร้อมระบบงานสแตนเลสตู้เย็นเครื่องครัวทั้งหมดเราก็รับทำนะครับผลตอบรับที่เราได้จาก feedback ที่ลูกค้าที่ได้เข้ามาในงานก็ค่อนข้างที่จะดีจากกลุ่มเป้าหมายตอนนี้ที่ลูกค้าสนใจในการเกี่ยวกับแอลกอฮอล์มากขึ้นส่วนในงานบรรยากาศก็ดีนะครับส่วนที่ผู้จัดงานของ Pub and Bar ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากนะครับ support ทุกสิ่งอย่างที่เราต้องการนะครับช่วยเหลือเราอยากจะเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านที่ สนใจในงานที่จะเข้ามาชมมันไม่ได้มีแค่ Pub and Bar อย่างเดียวยังมีงานแฟรนไชส์อย่างอื่นด้วยร้านค้าอย่างอื่นด้วยมีทั้งเครื่องครัวมีทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาชมงานนี้นะครับอย่าคิดว่าเป็นงานเล็กๆจริงๆแล้วเป็นงานใหญ่ที่ทุกคนสามารถต่อยอดจากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ได้ครับ